มีเครื่องเล่น มีเครื่องเล่นเยอะแยะ อ๋อมีเครื่องเล่นเยอะแยะ อ๋อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ มีเครื่องเล่นเยอะแยะ ดึงมาทางนี้แล้วโอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง อยู่เป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดไฮไลท์จักหน่อยก่อนอ้าว
ยำแหนมข้าวทอดรสแซ่บจัดจ้านครบเครื่องหอมเพลินทานตอนไหนก็แซ่บถูกปากใครที่ชอบอะไรง่ายๆเจแนะนำเลยค่ะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มสูตรกันดีกว่าจ้า โดยเราจะเริ่มจากการทำข้าวทอดกันก่อนนะนำข้าวสวยเทลงในชามผสม ตามด้วยหมูสับ พริกแกงเผ็ด น้ำตาลทราย น้ำปลา ใบมะกรูดซอย จากนั้นก็ขยำส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะ ขั้นตอนนี้ใส่ถุงมือด้วยนะทุกคนเพื่อความสะอาดจ้า ขยำไปเลยเนาะให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลย เสร็จแล้วก็พร้อมปั้นแล้วค่ะ ค่อยๆปั้นให้เป็นลูกกลมๆปั้นให้เข้ากันนะทุกคน เสร็จเรียบร้อยก็เริ่มทอดกันจ้ะเทน้ำมันลงในกระทะ ใช้ไฟกลางระหว่างที่เรารอให้น้ำมันร้อนเนี่ยเราก็นำแป้งทอดที่เราปั้นไว้มาชุบกับแป้ง ตามด้วยไข่ ค่อยๆคลุกนะทุกคน อย่าเพิ่งปิดไฟกับแป้งนะ ทำแบบนี้จนหมดเกลี้ยงเลยจ้ะแล้วก็นำลงไปทอดได้เลยค่ะ ระหว่างทอดก็คอยคนให้สีสวยเข้ากันทุกก้อนเลยนะ แค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ เรียบร้อยก็นำพักไว้ก่อนจ้ะ เริ่มยำกันค่ะนำข้าวทอดใส่ลงในชามผสม บี้ให้ข้าวทอดพอแตกตัวออกจากกัน บี้ไปจ้า จากนั้นตามด้วยแหนม ปรุงรสด้วยน้ำปลา พริกป่น ขิงซอย หอมแดงซอย มะนาว
ขอบคุณหลายๆเด้อโชคดีมีชัยตลอดไป มีอาหารด้วยครับ